สวัสดีครับ วันนี้ผมเฮียป้อไทยยางยนต์จันทบุรีนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติแบรนด์ PP Super Wheel นะครับมาสู่งานนี้แบรนด์โชว์ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นงานรวมตัวของกลุ่มรถซิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นก็ดีรถไฟฟ้าก็ดีนะฮะรถยุโรปมีปะปนกันไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปพาไปชมบรรยากาศในงานกันติดตามผมมานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของ a v i l a c นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูบริเวณรอบๆบูธ a v i l a c ว่ามีอะไรบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ
Avilac Forged ของเรานะครับล้อที่ผลิตด้วยนวัตกรรม forged แท้ 100%นะครับบวกเข้าด้วยเทคโนโลยี Ultra Light นะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับที่จะมีความเบามากกว่าล้อ forged ทั่วๆไปล้อ Avilac Forged ของเราทุกตัวนะครับจะ test ผ่านมาตรฐานของประเทศเยอรมัน
ได้ทราบว่าในตอนนี้เรามีการเพิ่มแบรนด์เข้ามาอีกแบรนด์หนึ่ง S Forge มีความแตกต่างยังไงกับตัวแบรนด์ Avilac ครับ
อย่างนี้ครับตัว S Force นะครับจะเป็นล้อ forged เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัววัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมซีรีส์ 6061 T6 จุดเด่นของแบรนด์นี้เนี่ยเรื่องของราคาท่านเนี่ยสามารถจับต้องขึ้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง วันนี้เนี่ยทุกท่านเอาล้อมาแลกเพิ่มตังค์เพียง 49,000 บาทเท่านั้น สามารถนำล้อมา turn ได้ทุกแบบทุกไซส์เลยครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแบรนด์ Avilac Forged นะครับหรือแบรนด์ใหม่ล่าสุดจาก PP Super Wheel เรานะครับ S Force นะครับไทยยางยนต์เป็นอีกหนึ่งตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอนครับผมเข้าที่นี่ได้ของแท้แน่นอนครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องรถเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากครับ